จิตมันมีพลังนะจิตมันมีพลังงานคนเราชอบพูดถึงปฏิหารหลวงปู่ดูลดบอาปฏิหารไม่มีมีแต่พลังงานของจิตนั่นอย่างเวล,ลาจิตเราเป็นบุญเป็นกุศล้ามานะแล้วเราเจะส่งให้สัตว์พวกเปรตพวกผีพวกอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยเราอุทิศส,ส่วนบุญได้ แต่กับมนุษย์เนี่ยบุทิส่วนบนไม่ได้เขาไม่รับหรอกนะเขาไม่รู้เรื่องแต่เราส่งกระแสของความปรารถนาดีภาษาโบราณแล้วแผ่เมตตาแต้ะพูดยุคของเราทส่งความปรารถนาดีไปต้องปรารถนาดีจริงๆนะไม่ใช่ปรารถนาปลอมๆกระแสของความปรารถนาดีมันเป็นพลังงานของจิตนะ นียถ้าเรามีความปรารถนาดีจริงๆพลังนี้แรงแล้วถ้าหลายๆคนตั้งความศาสนาด้วยกันพลังงานยิ่งเยอะใหญ่เลยวัตถุทั้งหลายเนี่ยมันก็มาจากพลังงานอีกทีหนึ่งเมื่อเราช่วยกันสร้างพลังงานที่ดีให้กับโลกนี้อย่าสร้างพลังงานที่เร็วโลกก็เสียกปลกไม่น่าอยู่มากขึ้นมากขึ้น เหมือนทุกวันภาวนาเราก็ส่งความปรารถนาดีไปสัตว์โลกทั้งหลายฝึกนะฝึกตัวเองทุกวันถ้าทำได้อย่างที่หลวงพ่อบอกนะเราไม่ต้องพูดเรื่องสมาธิเลยสมาธิมีอยู่แล้วในขณะจิตที่เรามีความปรารถนาดนะีต่อผู้อื่นเนะี่ยจิตเป็นกุศลนะ จิตมีสติจิตมีสมาธิแต่ถ้าเจืออกุศลลงไปนะเช่นอย่างอยากให้คนนี้ก็ได้ดีแต่อย่าดีเกินไปนะอย่าดีกว่าเรานะอ,านอ่ไงเงี้ยอย่างนี้ไม่ใช่ละปรารถนาดีแลให้เขาดีเต็มที่ไปเลยตั้งใจไว้นะจิตของเราจะมีพลังแล้วพลังของจิตตัวเนี้มันมหาศาลนี่ทีนะ